ถ้าจิตใจผู้ใดเห็นผิดจากธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเล่าว่าบุญก็ไม่มีบาปก็ไม่มีสวรรค์ก็ไม่มีนรกก็ไม่มีนี่ไป ทำความชั่วเสียหายเสียตนนี่เมื่อ แตกตายทำลายขันธ์ลงไปที่นี่นั่นกรรมชั่วนั่นละมันจะผลักดันจิตใจให้ไปเกิดในภูมิที่ต่ำภูมิที่ต่ำไปเกิดที่ไหนภูมิที่ต่ำไปเกิดในเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ฝ่ายอกุศลที่นี่ฝ่ายกุศลบัด ตั้งต้นแต่การให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนาโดยลำดับตามสุดจะมาเกิดเป็นมนุษย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์ผู้มีศีลศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ ประกอบด้วยทาน ตามสุดฉันมาเกิดเป็นมนุษย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สูงขึ้นไปก็ไปเกิดในสวรรค์สวรรค์6สั้น พรหม16สั้น สุทธวาส5และก็พระนิพพาน1ตามสติกำลังของใครของเราผู้กระทำมาเป็นแน่นอนไม่ต้องสงสัย